แสดงว่าลับหลังเนี่ยนินทาแหลกเลยเนี่ย
ตีอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวไม่ฟังเนี่ย
หาพวก
วันนั้นเหลือปลาอยู่สองตัวเนี่ยมันจะมีเข้ากลับไปบ้าน
กินตอนเย็น
แล้วก็เอาไอ้
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
เหลือแค่อันเดียว
แล้วเราจะ พามาเดินดูข้างหน้านะคะ
เท่ากันเลย
ตอนเย็นนะ กินเหล้าแล้วก็
บรรยากาศเหมือน กาญจนบุรีเลยนะคะ
แค่ทำไมทอด
อยู่ในติดคลอง น้ำที่ใส่บ่อ บางวันทำเรื่องบางวันเราที่บ่อมันลก
หมูอะไร
ได้คนน้ำใกล้ของใกล้เลย เออ แบบนี้นะไอ้ที่รถ นาบ่อแล้วก็บ่ออะไร น้ำมาทำอะไร ยังไม่ได้
อันนี้เป็นไม้นะคะก็ทำด้วยไม้ดูแบบ ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะคะดู อยู่ที่กลางแจ้งทนแดดทนฝนมากเลย ไม้ โอ้ชอบมากบรรยากาศแบบนี้ อันนี้คือเราผ่านมาหลายรอบแล้วนะคะเราว่าจะถ่ายทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็เลยมีโอกาสได้แวะมานะคะ ก็เลยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ใครที่ติดตามช่อง YouTube เรานะคะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดถูกใจให้ด้วยค่ะ วันนี้ บรรยากาศเป็นใจนะคะ ไม่แดด บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ถ่ายภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ถ่าย รูป ก็เลย ถ่ายก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ จะภาพจะสั่นๆอยู่นะคะ กับข้าวร้านนี้เขาทำ ถูกนะคะ แต่เราก็ยังไม่เคยมากินก็ยังไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่ ก็ลองเข้ามาดูกินกันนะคะ เพราะว่าเราก็ครั้งแรกมาดูนะคะ มาชิมดู ตามร้าน
นี่นะ โอ้ปลานะ ปลาบึกปลาคังก็200ก็ปกติอะ
บรรยากาศดีมากเลย
ปลาช่อน ระวังโทรศัพท์ตก
ดูแล้ว โอ้ยปลา ตัวโทรศัพท์ตก โทรศัพท์หลายหมื่นอยู่ ตกเนี่ยโอ้โหองค์ Google ด่าชิบหายเลย <laughs> อุ้ยปลาพี่ตัวเบ้อเร่อเลย
เคยกินไหมกบปลาหมึก กบไม่กินเลย
ปลาสวายด้วยหนูกินกบทอด
ไม่เอาเบียร์หรอมั้ง
เอาเบียร์เป็นวุ้นสักขวดหนึ่งเย็นๆ
เอาลีโอหรือช้างลีโอดีกว่ามั้ง
เอาช้างดีกว่า
ช้าง
บรรยากาศสุดยอดเลย แล้วก็กินไอ้ กุ้ง
อันนี้เขากินเบียร์ได้ใช่ไหมมีเบียร์
มี กุ้งแช่น้ำปลาไหม มี
เขามี
กุ้งแช่น้ำปลาไหม
มีอยู่แล้วแหละ
เหรอ
มีช้าง เอาก็ขวดนี้ก่อน
อันนี้เขาเรียกสุวินทวงศ์อะไรนะพี่
ถ้าเป็นถนนเส้นนี้จะเป็นร่วมพัฒนาค่ะ ถ้าถนนข้างนอกจะเป็นสุวินทวงศ์
อ๋อเห็นขับรถผ่านมาหลายรอบแล้วแบบ
เขาเรียกว่าซอยขนส่ง
บรรยากาศน่ากินมากเลยก็เพิ่งจะมาลองนี่แหละค่ะ
ขนส่งพื้นที่สี่หนองจอกขนส่งหนองจอก พี่จะกินอะไร
แวะมาได้นะคะบรรยากาศเนี่ยค่ะ ร้านใหญ่โตมากเลย ร่มรื่นด้วย
เหมือนมา บรรยากาศเหมือนแม่น้ำแควกาญจนบุรีเลย
<laughs> สวยมาก เออ
เลยใช่ไหม
สุวินทวงศ์อะไรนั่นเนี่ย
เขาเรียกว่าซอย สำนักงานขนส่งพื้นที่สี่อ่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้พี่มาเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดใช่
เป๋าตังค์ถึง
<laughs> อุ้ยลืมปิดให้หน่อย
ตกน้ำ ไปถึงคนอย่าเพิ่งถ่ายนะเขาว่านะ
ค่ะ เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ไม่ตก บรรยากาศสุดยอดเลย ปลาสวาย โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยนะเนี่ยพี่
สวาย
โอ้โห เสียว เสียวโทรศัพท์ตกน้ำด้วย
สระแบบ สระแบบเขาไม่นั่นเลยอะเขาไม่จับเลย
โอ้โห แบบตัวใหญ่มากเลยดูดิ มีปลานิลด้วย โอ้โห ปลานิล โคตรโคตรปลานิลเลยอ่ะ โอ้โหพี่ ไม่ใช่ปลาสวายอย่างเดียวนะ ปลานิลด้วยนะ
เหรอครับ ครับเอครับ นี่กบหรือน่องไก่
ไหนมาดูดิมาใกล้ๆกล้อง โอ้โห กบภูเขานะคะเนี่ยดู
ใช่ไหม
ใช่
แต่ที่กาญจนบุรีไปกินมันใหญ่กว่านี้อีกนะ
ตอนที่เราไปกินกาญจนบุรีนะ
เท่านี้ไหมเนาะแต่จะใหญ่กว่านี้หน่อย
มันใหญ่
เท่าน่องไก่
แต่ใหญ่กว่านี้อ่ะ
เท่าน่องไก่ วันนั้นก็กบภูเขา
อันนี้หมดไปแล้ว
นี่ปลาคัง
ปลาคังล
น้ำจิ้ม
วกจิ้ม ไม่คาว
ปลากดคัง
ถ้าคนทำไม่เป็นนะจะคาวมากเลยนะ นี่ค่ะ ไม่แพงนะคะร้านนี้ดูกับข้าว ใช้ได้อร่อยค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ
ติดแม่น้ำติดสระ
นี่ก็นะคะ เศษอาหารที่เขา กินเหลือนะคะ เขาจะโยนให้ปลากินนะคะเนี่ยปลาเนี่ยค่ะ เยอะมาก มีทั้งปลานิลปลาสวายนะคะ บรรยากาศ พี่เอา ยำไหมล่ะ ยำทะเล
ไม่เอาแล้วมันเยอะแล้ว
<laughs> กินให้หมดก่อนใช่ไหม
แค่นี้ก็โอ้โหจาน